แล้วก็มาถึงตู้บอส Dragon Quest สิบนะครับ เรามาดูว่าใครจะได้ครับที่แล้วโน่กับแปนได้ทั้งฮีโร่และจอมมารคนละสองคนละสองตัวละสามตัวเลย ขอพ่อมันบ้างเต้หวานเดือนปี
ปรากฏก่อนแล้วก็ได้
กับดอกแท็กติกบาย เน็ตโนเป็น
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต้องดูบนบนกับของโน่อะ
สี
อ่าฮ่าอ่าฮ่า
สีตัวโน่สีฟ้าสี่ตัวป๊าป๊าสีส้มสี่ตัวหมายความว่าเจแปน
จบบอก
จบน้องไม่ได้
แคปเจอร์
เฮ้ย
เจแปนก็ต้มสี่ตัวครับหนึ่งสอง
ปั๊บดิ
จบ
ไอ้เจ๊เร็ววางไว้เจ๊เร็วเจ๊ปล่อยไว้ปี
เน่า คู่
เดือนแคปเจอร์ได้แปดวันเดือนปี
หลอกเป็น
มีลุงมะจิจบหน้างี้
ไม่ทัน
ลุงหนึ่งตัว
ไม่มีลง โม
เปลี่ยนอ่ะ
หนึ่งให้จิกดใครอย่ายุ่งหนึ่ง
แปนเอาพูดจริงไหม
ข้ามเลยจบ
สอง
อ่าฮ่าฮ่าโอวันชมพู
เปลี่ยนตัวด้วย
เอด้วย
ดูไอจิกดข้ามกับเอไหมทำไมเอสมันไม่เป็นตัวหน้าตู้
ก็เพราะว่ามันเปลี่ยน
เป็นไออ้วน อ้วนที่ใจเต็มแล้ว
โน่ไปลงสตามิน่าก่อนสตามิน่าเต็
น้ำแป